กลับมาดูรถแรงกันต่อครับ ทีมงานไอ้หนุ่มเมืองมหา เฮ้ย นี่ ออกจากบ่อก็ไม่มันเท่าที่เทหรอกครับ หน้างานการขุดลอก หนองน้ำบ้านหนองบัวสันตุ ยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามครับ ดูสิใครจะพลาดก่อนกัน ดินเปียกๆเหนียวๆที่เทลื่นๆ มาดูนายส้มหน่อยสิ ดันเข้าไป โอ้ ลงครับ เห็นท่าว่าจะต้องดิ้นกันหน่อยแล้ว นายส้ม จะแรงสักแค่ไหนกันเชียว เจอดินอย่างนี้ ร่วงไม่เป็นท่าเหมือนกันละครับ นี่เป็นการใช้ฝาท้ายให้เกิดประโยชน์ครับ ตีดตัวเองครับ นายแน่มาก นายส้ม เดี๋ยวมาดูนายนัทหน่อย ไปตามทางของนายส้มแล้วครับ นี่อาจจะมีลื่นให้เห็นนะคันนี้ บอกแล้วว่าจะมีลื่น แต่ก็ได้แค่ลื่นแหละครับ เอาเขาไม่อยู่ครับ พี่ใหญ่เดินไปข้างๆแล้ว 320 GC จิตติพัฒน์มาแล้ว พร้อมลั่นโชว์แล้วครับ นี่ของแท้ นิ่มๆกันครับ ว่ายังไงเสี่ยบอย มีทีเด็ดไหม โอ้โห ดันเข้าไปลึกเลยครับ กะเอาแบบว่ารถแทรกเตอร์ไม่ต้องทำงานกันเลยครับ แต่ว่ามันจะลำบากตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าตำราประเภทเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะเสี่ยบอย สบายๆครับ ทีเด็ดเสี่ยคิด นี่ก็อีกหนึ่งจอมลั่นนะครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้โห ลั่นได้ใจจริงๆ ทีมงานนี้ ก็เป็นประเภท โอ้โห ยกล้อครับ โอ้โห นี่ของแท้ เอา ดำไม่ลงครับ ดำไม่ลงก็ยกล้อทีครับ ยัง โยกให้ดำลงก่อน เพื่อความปลอดภัย เอาไหมอีกที ยังครับ เกือบแล้วครับ โอ้โห ลั่นลั่นลั่น เอาอีกรอบเสี่ยคิด ใกล้แล้วใกล้แล้วขออีกรอบหนึ่ง โอ้โห สะใจมาก มาทีหลังแต่ขอไปก่อนแล้วเสี่ยนุ สุดยอด โอเค เดี๋ยวลั่นต่อช่วงหน้า ช่วงนี้สวัสดีครับ